เป็นค่อนข้างจะความเสี่ยงตอนนี้ยอดผู้บาดเจ็บ อ่ะไปไปเช็คในในหน้าข่าวเลยดีกว่านะครับเพราะว่าหน้าข่าวเนี่ยเขาจะเช็คกับทางเอราวัณนะครับถ้าให้ผมพูดนะครับมันก็จะคาดเคลื่อนเดี๋ยวจะไม่ตรงกันเขาจะมาด่าอีกนะครับ ตอนนี้นะครับ หลักๆเลยอยู่ในกองนี้ทั้งนั้นนะครับหลักๆเลยนะครับที่พี่ท็อปให้ข่าวไปยังอยู่ในกองนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกองนี้เลยกองนี้เลยนะครับกองนี้เลยกองนี้เลยก็ รอรอไกลทีรอไกลทีตอนนี้นะครับต้องเอาใจช่วยทีมงานไม่ว่าจะเป็น เจ้าที่ทหารตำรวจนี่ครับนะเครื่องจักรนะครับนี่ครับบรรทุกกันมาแบบนี้เลยนี่คือตัวจับนะครับตัวตัด เป็นเหมือน ครีมจับนะครับของแบ็คโฮนะครับเปลี่ยนถ่ายออกมาแล้วก็จับออกจับเหล็กตัดเหล็กนี่ครับทีอย่างนี้เลย นะครับผมมาไลฟ์ให้ดูเป็นระยะนะครับเพราะว่านะครับ ผมยังเชื่อมั่นรอความช่วยเหลืออยู่ชั้นใต้ดินรอดชีวิต อ่าโอเคครับนะขอให้เป็นแบบนั้นขอให้เป็นแบบนั้นนะครับผมจะไม่แย้งใครทั้งนั้นนะครับเป็นความหวังของทุกคนทุกคนมีพี่มีสิทธิ์หวังนะครับผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นผมอยากให้เป็นอย่างนั้นมากๆเลยอยากให้มีคนที่ รอดชีวิตเยอะๆนะครับเคสสีเขียวเยอะๆไม่อยากมีเคสสีดำนะครับนะเพราะสัญญาณเนี่ยอ่าเป็นเอาง่ายๆว่าสัญญาณในการจับเคลียร์เรดาร์หรือว่าโซน่าในการจับ สัญญาณมนุษย์เนี่ยนะครับ ผมให้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องเหลือความหวังไว้บ้างนะครับตั้งตั้งความเอา ความผิดพลาดไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นะครับคนอยู่ในนั้นพลาดรายชื่อนะครับคนไทยเยอะกว่าคนไทยเยอะกว่าชาวเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือว่าเขมรอะไรแล้วแต่แต่ที่อ่านนะส่วนมากจะเป็นเมียนมาทั้งนั้น นะครับเมียนมาทั้งนั้น นะครับน่าชื่นชมนะครับน่าชื่นไอ้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถเนี่ยนะครับให้ความให้ให้ มอบกระเช้าเยี่ยมหมดไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวเพื่อนบ้านเมื่อเป็นคนงานนะครับให้กำลังใจหมดทุกคนเพราะทุกคนเสียขวัญเหมือนกันเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันนะครับเราไม่เลือกนะครับนะครับ พระมหากษัตริย์เราไม่เคยเลือกขอให้มาอยู่ในมือผืนแผ่นดินไทยนะครับร่มร่มเย็นเป็นสุขแน่นอนนะครับแต่ในเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับพระองค์ก็ไม่คงนิ่งดูดายนะครับก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เชื้อสาย ชนชาติใดไม่ว่าจะเป็นชาวเมียนมาหรือว่าคนไทยเองนะครับ ไม่เลือกนะครับ นะ พระองค์ สื่อไม่ลงเลยไม่ลงไม่ได้ครับสื่อลงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลนะฮะว่าอยากให้มัน ให้มันไม่อยากให้มันคลาดเคลื่อนนะครับร้อนนะครับเดี๋ยวเครื่องน็อก เดี๋ยวเครื่องน็อกนะครับนักสื่อก็พยายามตามข่าวทุกอย่าง สื่อก็พยายามนะครับจะได้ได้อยากให้ได้ข่าวให้มากที่สุดนะครับมันจะได้มีอะไรลงได้ตลอดนะครับเนี่ย ให้ดูนะต้นไม้บังอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเครื่องร้อนเดี๋ยวมันจะน็อกซะ นะ ใช่ครับเจอเขียวเจอดำเจอขอให้เจอนะครับแต่อยากให้มีข่าวดีนะครับอยากให้มีข่าวดีในสีเขียวมากกว่านะครับ ทนาย ใครอ่ะ ผมอ่ะ
ยังอยู่ตู้พี่เต็ม
อ่าพี่พี่พี่อยู่ไป
ผมไม่ได้กินแล้วเขียว
ไปดิเข้าไปกินก่อนไปนั่งพักก็ห้องแอร์เข้าไปก่อนไปหยิบก๋วยเตี๋ยวแล้วไปเข้าอยู่พี่อยู่ข้างในอ่ะ น่าขอบคุณนะครับมูลนิธิพิการตอบตอบพลังนะครับที่เอาเต็นท์มาให้กับมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิโลกตัญญูหรือว่าบางเต็นท์ก็มาช่วยกันนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับได้ดับคลายร้อนชั่วขณะนะครับขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวไทย นะครับ พันธมิตร ขอบคุณนะครับ มันใช้คำว่าเจอนะครับก็คืออย่างที่บอกก็เป็นส่วน ส่วนของ
พี่เข้าทางนี้ต้องถาม
เครื่องจับแล้วก็ข้อมูลคนหายนะครับก็อยู่ข้างในแหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดแบบนั้นอย่าพูดแบบนั้น อย่าพูดแบบนั้นจะคนไทยคนอะไรก็คนเหมือนกันนะครับอย่าไปคิดมากนะครับอย่ามา แตกแบ่งแยกนะครับเราเป็นมนุษย์ เราเอาความ เป็นมนุษย์นะครับที่ เอ่อเกิดมาบนโลกใบนี้นะครับไม่จะเป็นเชื้อชาติอะไรก็แล้วคือมนุษย์ด้วยกันนะครับจะคนไทยก่อนคนไทยเจอใครก็แล้วแต่เราช่วยหมด นะครับ อย่าคิดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้นนะครับอย่าคิดแบบนั้นนะครับไม่เอาไม่ไม่คิดแบบนั้นนะครับ เราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
เล่าส่วนตัวหรือว่าที่ทำงาน
ทุกคนมีจิตสำนึกในความเป็นคนนะครับเราไม่เลือกไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครนะครับเอาขึ้นมาก่อนเอาช่วยออกมาก่อน นะครับถ้าช่วยได้นะครับถ้าช่วยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่กดเข้าร่วมมากดออกไปเลยนะครับกดออกไปเลยเราไม่เข้าร่วมนะครับไม่ไม่ไม่เข้าร่วมนะครับไม่ต้องเข้าร่วมนะไม่ต้องมาแนะนำเอ่อบางคนอาจจะมาแนะนำว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เรามีหัวกะทิอยู่ในนี้หมดแล้วไม่ต้องกลัวนะครับมีหัวกะทิ นะครับความคิดระดมอยู่ในนี้หมดแล้วอาจจะขัดแย้งกันบ้างเพื่อ ต่อเพื่อเพื่อเพื่อก่อนะครับนะ พยายามทำให้เต็มที่นะครับพยายามทำให้ที่ขอบคุณนะครับ โอเคนะครับ ครับขอบคุณนะครับ อ่า รับชมเลยครับผมไม่มีข้อมูลอะไรให้ผมมีข้อมูลแต่ว่าเห็นหน้างานนะครับถ้าใครมาขอข้อมูลอะไรผมให้ไปขอข้อมูลกับเอราวัณเลยนะครับจะได้โตตรง กันเพราะว่าเอราวัณเลยนะครับจะได้โตตรงกันเพราะว่า จากที่เราออกนะครับ ไปเนี่ยเราเห็นแค่ไหนแค่แค่นั้นแต่ถ้าเอราวัณเขาจะรู้ว่าที่โรงพยาบาลเป็นอย่างไรบ้างกี่คนเจ็บกี่คนอะไรยังไงเอราวัณจะมีข้อมูลหมดนะครับผมพยายามให้ข้อมูลตรงกันก็คือนะครับพยายามฟังจาก เอราวัณหรือว่าทางภาครัฐนะครับภาครัฐจะเก็บข้อมูลไว้เพราะว่าเพื่อการเยียวยานะครับ ไม่ต้องห่วงครับหัวหัวกะทิอยู่ในตามเต็นท์ต่างๆตอนนี้เขาคุยกันผู้ใหญ่เขาประชุมกันนะครับหยุดชั่วขณะว่าเราถ้ามีเจอสัญญาณชีพเราจะหยุดทุกอย่างเพื่อเช็คสัญญาณชีพต้องใช้ความเงียบที่สุดนะครับต้องเงียบที่สุดเพื่อเช็คสัญญาณไม่ว่าจะเป็นเสียง การตะโกนเข้าไปตอบรับกลับมาหรือว่านะครับเป็น สัญญาณโซน่านะครับจะกระเทือนไม่ได้เลยนะครับเราจะต้องเช็คทุกอย่างทำทุกอย่างครับทำทุกอย่างไม่ใช่ว่านะครับเราที่เครื่องจักรหยุดนี่ไม่ใช่หยุดทำงานนะครับหยุดเพื่อประชุมอาจจะมีสัญญาณชีพเล็กน้อยเราก็ต้องความหวังนิดหน่อยเราก็ต้องเอานะครับ นิดเดียวเราก็ต้องเอานะครับนี่ครับอ่านี่ครับเป็นกองทัพนะนักข่าวรออยู่ปักหลักรออยู่บางคนยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับนะ นะครับด้านบนนะครับหลักๆอยู่ด้านบนหมดอยู่ด้านบนหมดต้นไม้บังนะครับผมให้ดู ประมาณนี้ นะครับ โอ้โหมาเช้าเย็นครับตอนนี้แดดแล้วครับ หนึ่งชีวิตมีค่าครับ ทุกชีวิตมีค่าหมดนะครับของใครก็มีค่าชีวิตใครมีค่าทั้งนั้นแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็เราต้องยอมรับกับมันให้ได้นะครับ นะเสียใจได้ครับแต่ชีวิตทุกคนต้องเดินต่อนะครับ เป็นกำลังใจที่ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้กันดีที่สุดนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจขอบคุณนะครับหัวใจส้มที่ให้กำลังใจนะครับใครจะบอกว่าเอ้ยให้หัวใจให้ดอกไม้นี่คืออะไรนะครับให้กำลังใจครับเป็นกำลังใจนะครับนะครับ มันไม่มีมันไม่มี ปุ่มให้ไว้อะไรนะครับถ้ามีปุ่มไว้อะไรทุกคนก็จะได้เห็นปุ่มไว้อะไรแต่ไม่มีมีแต่ปุ่มให้กำลังใจกับถูกใจถูกใจไม่ได้ถูกใจที่เขาประสบ นะครับประสบเหตุผู้ประสบเหตุเราไม่ได้จะซ้ำเติมกันเรามาให้กำลังใจคนทำงานที่เข้าไปค้นหาผู้ประสบเหตุนะครับแล้วก็ข้อมูลทุกข้อมูลผมอยากให้เสพกับ ทางรัฐบาลมากที่สุดนะครับภาครัฐมากที่สุดนะครับอย่าไปฟัง ข่าวนู้นข่าวนี้เลยบางทีให้ไปตรงกันเอ๊ะ ขัดแย้งกันแล้วนะแย้งกัน เอราวัณนะครับจะมีข้อมูลหมดเพราะรถทุกคัน ที่เอาไปส่งนิติเวชเขาจะส่งข้อมูลกับเอราวัณผู้บาดเจ็บทุกคนจะอยู่ที่ ข้อมูลอยู่ที่เอราวัณหมดรายชื่ออยู่ที่เอราวัณหมดทั้งที่ผมก็มีรายชื่อก็ส่งมาให้ว่าบุคคลที่แจ้งไปสูญหายมีเท่าไหร่ก็ส่งมาให้ผมดูแล้วนะครับมีแต่คนไทยเยอะมาก คนไทยเยอะจริงๆเพราะวันนั้นเป็นวันศุกร์เหมือนเขาจะมีประชุมตามบริษัทต่างๆนะครับที่เป็นผู้รับเหมาซัพพลายเออร์ข้างนอกเข้ามารับเหมานะครับไม่ว่าจะไปเดินท่อสายไฟท่อประปานะครับแล้วก็ด้านบนนะครับ ก็มีหมดทำให้ทำให้วันนั้นคนค่อนข้างจะเยอะแล้วยิ่งถ้าเป็นตอนเที่ยงจะน้อยนะครับนะครับเพราะว่าพักทานข้าวแต่นี่ทานข้าวเสร็จแล้วพอทานข้าวเสร็จแล้วเริ่มงานได้ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก็เกิดเหตุการณ์ ตึกถล่มลงมานะครับแผ่นดินไหวนะครับนะ เป็นกำลังใจขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้อันนั้นอันนั้นคือคนเรามันมันเกาะกระแสได้หมดนะครับคนเราเกาะกระแสได้หมด อ่ามีนะมีกรมสุขภาพจิตเข้ามาด้วยนะครับเพราะทุกคนคันนี้รู้สึกจะวิ่งเยอะไปนะครับเนี่ยคันนี้ นะฮะวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดนะครับไม่รู้วิ่งทำไมนะ <laughs> ขอบคุณครับทุกความคิดนะครับความคิดทุกคนพูดได้ผมพูดได้ผมก็พูดได้นะครับผมคิดได้ง่ายๆเลยก็คือเฮ้ยช่วยกันยกออกมายกกันมาพูดง่ายๆทำยากนะครับเพราะมันเป็นของหนักนะครับแผ่นหนึ่งหนักไปลูกที่สิบตันผมมีตอนเนี้ย พอทีมงานของมารวยเองละพีกุลเคนเองแล้วก็อะไรอ่ะคุณพรพิมพ์อะไรเนี่ยเอ่อเคนสองร้อยตันห้าร้อยตันเนี่ยยังไม่พอยกไม่ได้เลย ยังยกไม่ได้เลยขุดจากข้างล่างข้างบนมันจะพังลงมาเขาเลยพยายามจะเอาข้างบนออกจะต้องทำยังไง นะพยายามเอาออกมาเสร็จไม่ใช่ว่าเขี่ยลงมาเขี่ยลงมาแล้วมันมากองราบมันก็เกะกะการทำงานอีกเขาก็พยายามจะเอาออกมาแล้วก็ตักเอารถออกไปพยายามป่นแล้วก็โถมเข้าไปให้สูงคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดกันหมดแล้วนะครับคิดกันหมดแล้วว่าจะให้ทำงานได้นะครับคิดไปหมดแล้วคิดไปหมดแล้วนะครับนะหัวกะทินะหัวกะทิอยู่นี่หมดนะครับเรามันก็คิดของเราไปเองว่าเราคือหัวกะทินะครับแต่มันไม่ใช่นะครับคิดง่ายทำยากนะครับ ภาคปฏิบัตินะครับเนี่ยจริงๆแล้วนะขนาดขนาดว่าทหารเก่งๆนะครับทหารรถแบ็คโฮของทหารเก่งๆยังไปเจาะไม่ได้ต้องใช้อะไรใช้บริษัทรับทุบตึกเพราะว่าเขามีความชำนาญเขามี ความสามารถเขาคิดเขาเคยทำใช้ประสบการณ์ของเขา นะครับ อ่าผมผมไม่ได้ว่าคนที่คิดตาคิดให้นะครับผมคิดว่าผมกำลังแนะนำว่าทางเรามาเป็นกำลังใจให้ดีฝ่าเป็นกำลังใจดีฝ่าเพราะว่า คุณสิ่งที่คุณคิดอ่ะเขามีคนคิดแล้วผมพูดอย่างนี้เลย นะครับ พักผ่อนแล้วครับผมพักผ่อนเต็มที่เมื่อวานผมบอกตรงว่าไม่ได้มานะครับเมื่อวานผมไม่ได้มาแต่ติดตามตลอดนะฮะเมื่อวานไม่ได้มานะครับต้องผัดกันมานะครับทางมูลที่จะผัดเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับ สามสิบชั้นนะครับสามสิบชั้นนะครับเหล็กเฉพาะปูนอย่างเดียวก็ไม่รู้กี่หมื่นตันและเหล็กอีกครับ มันภูเขาหนึ่งลูกภูเขาเนี่ยเห็นบนภูเขาหนึ่งลูกแค่นี้ทับทุบเป็นปูนเป็นปูนอย่างเดียวไม่มีโครงเหล็กนะแป๊บเดียว ไม่เกิน เดือนหนึ่งเสร็จแต่ปัญหามันมีเผาวันก็คือเหล็กเหล็กเนี่ยมันผูกกันหมดมันต่อกันหมดหนึ่งชิ้นคุณก็ต้องตัด ใช้ครีมตัดไม่ได้ก็ต้องใช้ไฟตัดนะครับเมื่อวานผมไปยืนดูวันก่อนผมไปยืนดูของบริษัททุบตึกอ่ะเขามีถังแก๊สเลยเขาบอกว่าครีมตัดไม่ขาดก็ต้องใช้ไฟตัด เส้นหนึ่งก็ต้องใช้เวลานะครับ ไฟตัดเส้นหนึ่งใช้เวลาประมาณห้า สามถึงห้านาที สิบเส้นใช้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเอาคิดง่ายๆคำนวณคำนวณแล้วใช้เวลาคำนวณเอานะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมเข้าไปด้านในนะครับตอนนี้ฝอยทองสวัสดีครับนะนี่ครับพี่ฝอยทองนะ นะผมเข้าไปด้านในนะครับเขาบอกเจอด้านบนแต่ยังทำอะไรไม่ได้ทีมยูซาขึ้นไปแล้วนะครับลงมาประชุมกันว่าจะทำยังไงจะเอาร่างออกมานะครับก็ต้อง ไม่ทุบไม่เจาะลงไปก็ต้องหาทางยกแต่ยกเนี่ยมีปัญหาคือเรามีเครนแค่ห้าร้อยตันกับสองร้อยตันนะครับมันต้องใช้เครนห้าร้อยตันสองตัวถึงจะยกออกมาได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ร้อนนะครับเครื่องร้อนไปแล้วเดี๋ยวผมจุ่มน้ำก่อน ร้อนมาก อะไรนะ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาพักแล้วเมื่อกี้ก็พักในเต็นท์ของพี่กันจอมพลังมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปพักอีกรอบแล้วเครื่องผมร้อนแล้วเดี๋ยวผม จุ่มน้ำแป๊บ นี่ครับให้ดูนะครับให้ดูตอนนี้ หกร้อยใช่ไหมหกร้อยหรือห้าร้อยอ่าไม่เป็นไรข้อมูลคลาดเคลื่อนหกร้อยห้าร้อยก็ยังไม่พอนะครับมันต้องใช้อีกคันหนึ่งนะครับแต่เข้าไปเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่สามคันแล้วเครนใหญ่ๆอ่ะสามคันใหญ่ๆเลย นะครับทุกเครื่องจักรหนักเห็นจอดอยู่เนี่ยนะมันทำอะไรไม่ได้พื้นที่มันแคบ นะครับอย่าคิดแทนว่าเอ้ยทำไมไม่ทำอะไรกันนะครับทำอยู่ครับทำอยู่ทำอยู่ทุกคนทำอยู่ ทุกคน
เดี๋ยว หลายๆทุ่มโอ โอเคนะ
ทำอยู่ทำอยู่
อะไร เออ ขอบคุณมากไปจากจุดนี้ก่อนนะ
บอกใครคุยใคร
เจ้าค่ะ
หลบครับคุยใครก็ไม่รู้ นะครับ นะครับตอนนี้ ข้างล่างก็เขี่ยพื้นนะครับเพื่อจะรอเอาของใหม่มาใส่ นะ นี่ครับทีม นะครับตอนนี้หยุดการทำงานประชุมกันอยู่นะครับว่าจะนำจะทำยังไงกับข้างบนพี่ไทยอยู่ในโซนดีตอนนี้พี่ไทยรออยู่โซนดีตอนแรกผมเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าเออเจอล่างเดี๋ยวลงมาตรงโซนดีแต่ไปไปมามาลงมาจากข้างบนนะฮะลงมาจากเครนเขาบอกว่าไม่ได้นะครับต้องขอประชุมกันก่อนนะครับประชุมกันก่อน กรมสุขภาพจิตนะฮะ แป๊บนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณกำลังใจขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณผมขอเอาน้ำแข็งลูกโทรศัพท์ก่อนมันมันร้อนมาก ใหม่ครับเอาใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวเข้าใหม่นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับมีหรือเปล่าไม่รู้ครับลองดูเลย มีไหม ไม่มีครับ มาแล้วไอ้ตัวนี้ ว่าไงเดินมาตาม นี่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 เปิดกล่องนี้เลย ไม่รู้อะไรเปิดที่เปิดที่มีมีมี นั่งไลฟ์ตรงเนี้ยเหนื่อยละ ทางนู้นนู้นที่พระเย็นเนี่ยเนี่ยขนมหวานนั่นเลยนะ นะครับเดินมาหาของกินครับมาเดินมาหาของกิน นี่อะไรอ่ะ
ติม
เฮ้ยติมเหรอถ้วยดิถ้วยดิจัดมาเพิ่มเปิดมาถ้วย เย็นหน้ามันน่าจะไม่มีพี่มันมีก็มีตรงนู้นนะพี่พระเย็น มีครับพี่พี่เดินไปเอาครับฝากผืนพี่ขอบคุณครับ นะครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับกี้เครื่องร้อนนะครับกี้เครื่องร้อนเดี๋ยวผมต้องประคบเย็นหน่อย นะ กำลังใจขอบคุณนะครับทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจนะครับตอนนี้ นะฮะ ตอนนี้นะครับให้ให้เสพข่าวทางของภาครัฐเยอะที่สุด นะครับเพราะว่าภาครัฐนี่จะมีข้อมูลเยอะเปล่าพวกผมพวกผมยังมีข้อมูลเนี่ยอย่างผมอยู่ตรงนี้สมมุติว่าเขาเจอกันตรงนู้นนะถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้นะเราก็ยังบอกจำข้อมูลเดิมๆแต่ภาครัฐเนี่ยเขาจะมีข้อมูลแบบต่อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องตลอดนะครับเขาจะอัปเดตกันตลอดขอบคุณนะครับให้เข้าใจกันนะครับว่าทำไมพี่พี่ข้อมูลขอบคุณ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พี่นักนักข่าวนะครับ พี่ให้ครับ ไอติมมา หรือพี่ชอบ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเปิดไง
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเผื่อด้วย
เราเพื่อนถือดิมันเริ่มเสีย
อะไร เดี๋ยวถ้าเครื่องร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะแปะไว้ข้างหลังแน่ แปะไว้ข้างหลังนะ มีน้ำแข็งไหมแปะตรงนั้นมีน้ำแข็ง น้ำแข็งละผมโปะน้ำแข็งละ ก้อนเดียวพอก้อนเดียวพอนะครับ นะครับตอนนี้เจ้าที่นะครับที่เดินไปเดินมานี่ก็อยากจะเข้าไปช่วยกันมันทำอะไรไม่ได้จริงๆทำอะไรไม่ได้จริงๆเพราะว่า
นั่งนั่ง
นะครับ
ไอ้เหี้ยมันอะไรวะ
ทำอะไรลำบาก
แล้วบ้านก็ไม่ใช่บ้านไม้ด้วยนะเป็นบ้านปูนนะ ไอ้เหี้ยถ้าถ้าเป็นบ้านไม้เออไม่แปลกใจ
มันทำอะไรลำบากนะครับเนี่ยครับ
ล้อรถใหญ่วิ่งด้วยแล้วบ้านบ้านที่ที่อยู่ก็ไม่มีก็ไม่ใช่ถนนด้วย
ประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่มาถนนกำแพงเพชรสองนะครับปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดทั้งสองฝั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ้อมนะครับต้องอ้อมสถานเดียวนะครับมาไม่ได้มาไม่ได้นะครับมาไม่ได้เลย ผ่านหน้า เจ เจ ม นะครับไม่ได้เลย นะครับ อยู่บนยอดตึกตอนตึกมีมี โอเคใจเย็นหน่อยแต่ก็นะครับแข่งกับเวลา นะครับยิ่งร้อนนะครับตอนนี้บอกตรงว่าถ้ามีเคสสีดำมาสภาพเปลี่ยนแน่นอนอากาศทั้งร้อนนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนแน่นอน สภาพไม่เหมือนเดิมแน่นอนตอนนี้จะมันต้องตรวจอ่า อัตลักษณ์บุคคลยากหน่อยหรือว่าถ้ามีเอกสารติดตัวก็โอเค นะครับ
ต้องพยุงขนาดเรื่อง
เป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้กัน
มีปล่อยมาตายแล้วต้องทำใจก่อน บอกให้ตายแล้ว
เป็นจุดๆครับจุดๆจุดๆนั่นคือคนทั้งหมดก็เขาไอ้ภาพสแกนผมบอกแล้วไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าไปคิดมากบางทีก็เราผิดพลาดตรงไอ้ตรงสแกนนั่นก็เยอะนะครับไปขุดรูอยู่ตรงนั้นนะเป็นชั่วโมงพอลงไปบอกมีพอเกาจริงไม่มีผมเลยบอกว่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อใจไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ผมอนุญาตเห็นเห็นอย่าเห็นผ้านะผ้าเช็ดโทรศัพท์ผมร้อนมากน้ำแข็งประคบอยู่นะครับจะได้ไลฟ์ยาวๆขอโทษทีนะครับ อาจจะมีตาลายบ้างนะครับเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง จี้ไว้แล้วนะก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าคิดมากนะครับก็เผื่อใจไว้เผื่อไม่มี นะครับ ขนาดเอ่อตรงที่ผมขุดวันนั้นน่ะนะครับเคนายหรือว่าสุนัขดมกลิ่นก็ดมมาเจอตรงนั้นแต่เอาเข้าไม่มีอาจจะลึกเข้าไปมีอาจจะลึกเข้าไปน้องอาจจะได้กลิ่นแต่ลึกเข้าไปเราเข้าไปไม่ถึงนะครับเราเข้าไปไม่ถึงขอโทษที นะครับเพราะว่าเราใช้เวลาทุกพื้นที่ใช้เวลามันเป็นของหนักนะครับมันเป็นของหนัก กำลังใจให้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับก็ยังทำงานกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้ ไม่ว่ากู้ภัยต่างชาติกู้ภัยไทยเองนะครับก็ร่วมมือกันทำงานนะครับเราไม่ ไม่แย่งกันทำงานนะครับประสานกันตลอดนะครับ ตอนนี้เหมือนเก็บของนะครับไม่รู้ว่ากู้ภัยต่างชาติจะไปไหนหรือเปล่านะไม่ถ่ายเขาเขาบอกไม่ถ่ายนะเขาบอกไม่ถ่ายเขาเป็นหน่วยรบพิเศษ
มีน้ำป่ะมีน้ำป่ะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณ
มามา
โอเคโอเคขอบคุณครับ เอ่อน้ำดื่มเพียงพอนะครับตอนนี้น้ำดื่มมหาศาลมากนะครับน้ำดื่มมหาศาลมากนะ เอาก็พี่ต๊อดนะครับ อ่าปิติพี่ลมภักดีแฟนของคุณนุ่นนะก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้นะก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วก็โรงครัวของ อ่าวัดอินนะครับโดยมูลที่ อาสามูลที่โลกกตัญญูก็มาตั้งอยู่ตอนนี้วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเลี้ยง นะครับอาสาเจ้าหน้าที่นอกเขตนอกพยาบาลเจ้าที่ทหารตำรวจแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับก็เหมือนทำบุญให้กับผู้ที่ เคสสี ดำหรือผู้สูญเสียนะครับถ้าทำบุญไปด้วยในตัวนะครับตั้งโรงทานเลยเหมือนโรงทานแบบว่ากินได้หมดกินได้หมดนะครับกินได้หมด ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเอราวัณหรือว่าเป็นโรงพยาบาลต่างๆก็จะมาเดินคอยดูอากาศร้อนอาจจะส่ง นู่นส่งนี่ให้ไปแล้วครับพี่ท็อปไปไหนละ นะครับ สวัสดีครับนะ มี อันอันนี้อะไรพี่ตายพี่ตายอันนี้อะไร
ไกลมาก มามามาไกลมาก
อ๋อมอบเงินนะครับมอบ
มามาจากอุบลเลย
มามอบ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเลยเยี่ยมเลย มามาไกลด้วย
นี่ครับนี่ครับมอบ มามอบกำลังใจให้กับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และทีมงานมูลที่โลกกตัญญูนะครับโดยรับโดยดาราหนึ่งพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ท่าน ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษของมูลที่โลกกตัญญูนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น นะครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับอ่ามีของดีนะครับของดีให้ด้วย
ตอนนี้อาตมามี ของดีให้
มอบอะไรพี่บิณฑ์ครับ
เหรียญทองคำเหรอครับ ครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินแต่เป็นพระเทพนะครับ องค์สมเด็จพระเทพแล้วก็นี่
เกิดพอดีพรุ่งนี้
นี่พระอาจารย์ด้วย
แบบโอเคนะครับ
สู้โยมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จน
อ่า
ครับ
ครับนี่ครับ
ครับครับผม
ข้างหลังด้านหลังนะครับด้านหลังก็คือทางงานมามอบหน้างานเลยนะครับ ออกไม่
ให้กลับรถที่ฝั่งประตูใหญ่กลับรถหรอ
เอานี้ด้วยแล้วไปเอาหมูจะไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่
รถรถตำรวจแปะเข้ามา
คนนี้ก็บอกว่าย้อนไม่ได้
ใครบอกอ่ะ
ตกลงย้อนย้อนไปเลยกัน
ไม่ย้อนไปทางนู้นไงย้อนไปทางนู้นมันวนเวียนเวงอย่างงี้ นะครับเรียบร้อย นะ เนี่ยกลับรถออกไปได้เลยกลับรถออกไปได้เลย แต่เขากลับรถไป
ตรวจไม่ได้เลย
ครับตรวจไม่ได้เลย เพราะว่าของเขาออกได้เลย
คุณคุณเข้าหาคุณพี่หน่อย
นะครับมอบมอบหลายจุดนะครับน่าจะมอบหลายจุด เรียบร้อย
นี่สี่สิบ
อะไรครับ องศานะครับพี่ เพราะเช้าไม่มีเลยครับวันนี้ตอนนี้เพียบเลย
ตายตายตายมานี่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องถ่ายแป๊บนึง
แปะ
เอาไปให้
เนี่ยได้เห็นกองดินเนี่ย
อายุ
เห็นกองดิน
มอบให้กับมูลที่โลกกตัญญูไปเลยนะครับนี่
ก็ให้สามสองเอาไว้อะ
นะครับเรามีความนี่ฮะนี่เรามีทั้งรถนะฮะมูลที่โลกกตัญญูเตรียมความพร้อมเสมอ นะครับตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าใดนะครับมีแต่ประชาชนเดินมามอบนะครับมอบให้กำลังใจกับทำไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจอาสามูลที่โลกกตัญญูแล้วก็อาสาต่างๆนะครับนะฮะก็จะมามอบ กำลังใจให้กันยังไม่มีอะไรถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับเก็บ save แบตไว้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นี่คือจุดเคลื่อนย้ายฉุกเฉินของมูลที่โลกกตัญญูนี่นี่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีเตรียมพร้อมความพร้อมเสมอนะครับเรามีเป็นจุดๆเราตั้งอยู่ประมาณ สามถึงสี่ จุดนะครับ สามถึงสี่ถึงสี่ จุดนะครับ สามถึงสี่ จุดพร้อมสำหรับจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นรถนอเขตนอพยาบาลยืนรอหมดแล้วครับคือรอรอกันหมดแล้ว รอ standby นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณได้รับมอบหมายนะครับจาก ท่านประธานมูลที่โลกกตัญญูท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองท่านสมศักดิ์ท่านผู้จัดการมูลที่โลกกตัญญูแล้วก็คุณสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรืองเลขามูลที่โลกกตัญญูมอบหมายให้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับดาราหนึ่งผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ มูลที่โลกกตัญญูและพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ดาราสองนะครับ หัวหน้าอาสาสมัครมูลที่โลกกตัญญูนะครับเป็นผู้ควบคุมแล้วก็คอยประสานงานที่นี่แล้วก็พี่เอกนะครับนครสามแปดนะครับ อยู่นี่หมดครับอาสาพระนครอยู่นี่เกือบหมดทุกท่านแต่ไม่ต้องห่วงเรายังมีทีมงานดูแลนะฮะในจุดรับผิดชอบของเราตลอดนะครับเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับจะแจ้งให้ทราบ ครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับผมครับผม